ไม่อะพี่ ก่อนอื่น
ครับ
ผมมีคำถามแรกเลยนะพี่
ครับ
ทำอย่างไรพี่ถึงดูเหมือนคนอาบน้ำตลอดเวลา
หืม
เพราะทีมงานผมดูสกปรกไปเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้จัดการผมคุณโป ไม่ได้อยากเปรียบเทียบ
อ๋อนี่เป็นผู้จัดการที่เมื่อกี้พี่ลงมาใช่ไหมบอกว่าทำไมเขาต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้ตลอดเวลา
โอ้ ใช่ เพื่อนๆดู
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> ตัวนี่เหนียวมาเลยครับ
นี่ นี่พี่ไม่ได้อาบน้ำเหรอครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำครับ
หรือว่าอ๋อ
พี่แต่มีอีกคนนึงเนี่ยผมจะบอกให้ก่อนว่าเขาไม่อาบน้ำแต่ว่าเขายังดูสะอาดดูสวยอยู่
ครับ
นี่กามิน เฮ้ยอืมอะไรอะไร shower วะ
목욕
โมโยโมโยเออ
목욕? 목 욕 안 하셨다고.
เขาอาบน้ำ one minute shower นะครับผม
one minute
그 일 분만 하신다고.
อืม ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ไม่อะแต่เมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มพี่เห็นเออกามิน warm คือแบบเส้นเขายืดดีมากเลย
ใช่ เดี๋ยวเราให้เขา
กามินพาพายืดก่อนได้ไหมเออตอนออกกำลังกายนะครับ
โชว์ได้เดี๋ยวเราถือสินค้าก่อนการบิน
จริงๆวันนี้ต้องบอกว่า
ผมขอให้ฝากฝากพี่แนะนำก่อนได้ไหม
ต้องบอกว่าพี่อะตั้งใจอย่างนี้เลย
พี่เป็นคนทำเองเนี่ยพี่ชอบรสไหนสุด
ใช่คือพี่อะพี่ชอบเอ่อสีส้มกับสีนี้อ่าเพราะว่ามันทานเราทานช่วงกลางวันใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เราออกกำลังกายมานานนะใช่ไหมครับเราทำเองเราก็เลยอยากให้โปรตีนกลายเป็นเครื่องดื่มระหว่างวันได้
อืม ครับ อืม
สามารถใส่น้ำแข็งทานกับส้มตำทานกับแบบลาบอะไรก็ยังอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือกินง่ายด้วยที่สำคัญ
เอาเลย
ใช่เพราะมัน
คือผมชอบตรงว่าที่พี่ตั้งใจทำมาคือกินง่ายจริงๆ
ใช่
คือกินง่ายคือผสม